สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำไก่นึ่งแบบบ้านๆนะคะ เรามีไก่อยู่ครึ่งตัวเนาะ นี่ อีกครึ่งตัวเราเอาไปทำ เอาไปต้มยำแล้วนะคะ อันนี้เราจะเอามานึ่ง เพราะว่าเราจะต้ม ต้มเราก็กินไม่หมดเนาะ เราก็เลยจะเอาอันนี้มานึ่งอีกเมนูหนึ่งเนาะ มาดูส่วนผสม กันเลยนะคะว่าเราจะใส่อะไรบ้าง ก็จะมีสามเกลอนะคะ กระเทียมพริกไทย รากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วเราก็โขลกไอ้ ตะไคร้ไปด้วยนะเพื่อนๆ เอาโขกโขลกตะไคร้ปนไปด้วยนะคะ เราก็จะใส่ไปเลยนะคะนี่ใส่ไปเลย คลุก คลุก เราจะหมักไว้ ก็จะมี ปรุงรส ซอสปรุงรสไก่ นิดนึง นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ อุ้ยมันเป็นก้อนเนาะ ไม่ได้ปิดปากไว้นะ มันก็เลยเป็นก้อนนะคะ อุ้ยนั่นไง นั่นไง ลงเยอะเลย นี่นะคะ เราก็ใส่เกลือไปหน่อยนึง เกลือ ใส่เกลือไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะ เพราะว่า ไอ้นั่นมันก็เค็มแล้วเนาะ ซอส ซอสปรุงรสก็เค็มแล้วนะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะคลุก คลุกเคล้า ให้ปน ให้ ให้เข้าเข้ากันนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะหมักไว้นะคะ เราก็จะหมักไว้สักครึ่งชั่วโมง หรือ สักหนึ่งชั่วโมงก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกนะเพื่อนๆ เราก็จะคลุก เราก็จะปิดฝา นี่นะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้ม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ น้ำจิ้มแบบรสเด็ดๆ อร่อยๆ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ก็จะหมักไว้นะคะ ทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราจะนึ่งเลยเนาะ เนี่ยเราเดี๋ยวเราไปหมักไว้ก่อน หมักไว้ในตู้เย็นสัก ครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่ง ตามสะดวกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรานำไปนึ่งเลยเนาะ อันนี้แหละ เดี๋ยวเราจะหมัก ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ก่อน อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ หมักแบบสมัยก่อนอะแบบบ้านๆสมัยที่สมัย พ่อแม่ทำให้กินอะเขาไม่ค่อยใส่น้ำตาลนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เรา นึ่งเลยเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เรา หมักไก่ได้ ไอ้นี่แล้วนะคะได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะแล้วเราก็ขยี้ใบมะกรูดใส่นะคะนี่เพื่อให้มีความหอมนะคะ นี่ขยี้ใส่ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะ นำไปนึ่ง เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะเพราะว่าซึ่งเราก็ ตั้งจนเดือดแล้วนะคะ เราไปนึ่งกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆซึ่งเราก็เดือดแล้วเนาะเนี่ยเราตั้งไฟจนเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปนึ่งจนไก่เราสุกนะคะ เดี๋ยวเรารอไก่สุกเราก็มาทำน้ำจิ้มกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอไก่สุกเราก็มาทำน้ำจิ้มกันนะเพื่อนๆก็จะมีพริก พริกแดง แล้วก็น้ำตาล กระเทียมอันนี้กระเทียมนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีรากผักชีนี่นะคะ อันนี้อันนี้ใบผักชีเราเอาไว้โรยหน้านะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มาตำกันเนาะ ก็จะมีมะนาวนะคะเพื่อนๆมีมะนาวด้วย ก่อนอื่นเราก็เอาพริกกับกระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ผักรากผักชี รากผักชีเราก็ซอยลงไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะตำนะเพื่อนๆตำ ตำให้ พอไม่ต้องละเอียดมากเนาะ เราไม่ต้องตำให้มันแหลกมากนะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็พอได้แล้วเนาะ เราก็จะปรุงด้วย น้ำตาลนะคะเพื่อนๆน้ำตาล ไปตำนิดนึงให้น้ำตาลก็มันเม็ดใหญ่เนาะ ให้แหลกนิดนึง ปรุงด้วยน้ำตาล น้ำปลา นะคะเพื่อนๆ ผงชูรส หรือว่าผงนัว ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ แล้วก็ มะนาว มะนาวนี้เราเก็บมาเนาะมันสุกแล้วนะคะ เอาเม็ดออกก่อน บีบลงไป อีกสักนิด นะคะ บีบ เห็นไหมก็จะบีบลงไปนะคะ ใส่น้ำต้มสุกนิดนึงนะคะ ใส่น้ำที่เราต้มสุก อุ่นๆแล้วนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผักชี ผักชีโรยไปโรยหน้านะคะ ผักชีเอาไว้โรยหน้า แว่หอมๆนะคะ ชิมดู ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ ไก่นึ่งแบบบ้านๆ กับน้ำจิ้ม เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อร่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้หน่อยนะคะเพื่อนๆ ให้ขนมง่ายๆสไตล์วิไล ขอบคุณค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆอย่าลองไปทำอย่า ลองไปทำกันนะคะ อร่อยค่ะ ทำแบบสมัยก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ